เดี๋ยวใบไม้นิดหนึ่งของใหญ่เลย อ้าวสวัสดีสวัสดี
อ่าชะโงกดูพวกเราถ่ายใหญ่เว้ย
สวัสดีครับ
สงสัยสงสัย
มามามา
มามา
เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทันเรา
เดี๋ยวกินนี้ไปเล่นที่อื่น
baby baby
มันลงพุงมันด้วยแหละไม่ใช่ลงลงพุง
ยืดยืดยืด
ตรงๆเลยน่ารักน่ารัก
ร้องร้อง โอ้โห ขนยังกระจุยกระจายอยู่ใต้คาง